สสสนะครับเป็นองค์กรสร้างเสริมสุขภาพชื่อเต็มๆก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเราเน้นไปที่การป้องกันโรคมากกว่าที่จะไปรักษานะครับนะการที่จะดูแลป้องกันสุขภาพนะฮะเราก็ต้องดูกันว่าตอนนี้คนไทยเราเนี่ยนะครับมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างนะครับปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเลยนะครับก็คือการสูบบุหรี่นะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับการไม่ออกกำลังกายการกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพในการอยู่ใน บรรยากาศและมลภาวะทางอากาศเนี่ยนะฮะซึ่งพวกนี้นะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ ส่งผลกระทบต่อการเกิดโรคของเรานะครับการที่จะเข้าไปร่วมจัดการเหล่านี้นะครับไม่ใช่สามารถที่จะทำได้เพียงลำพังนะฮะมันต้องอาศัยทั้งความรู้วิชาการนะครับแล้วก็ส่งต่อให้เกิดกลไกควบคุมกำกับผ่านนโยบายนะครับแล้วก็การขับเคลื่อนสังคมไปพร้อมๆกันการส่งเสริมป้องกันนั่นเองเราก็คงต้องไปดูตั้งแต่ต้นทางนะครับว่า จะดีที่สุดเลยก็คือปัจจัยเหล่านั้นไม่เกิดนะฮะแต่จะขยับมากกว่านั้นก็คือเราต้อง ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการมีสุขภาพดีมีระบบกลไกที่สามารถที่จะช่วยปกป้องดูแลเราได้นะครับนะการให้ความรู้กับ บุคคลแต่ละคนก็เป็นสิ่งจำเป็นนะแต่ยังถือว่าไม่เพียงพอนะครับเราต้องอาศัยกลไกอื่นๆมาช่วยเสริมกันด้วยฮะนี่ถึงจะเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นทางครับ